นะครับเนาะ ก็มาอยู่กับ รถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ จี นะครับเนาะ นี่แหละ ออกงานแต่เช้าครับวันนี้มื้อนี้คืนนอนอยู่ ทุ่งนาเพิ่นนี่แหละพอดีสิเกี่ยวแต่เช้า งานมันซุ่มนะครับงานมันหลาย งานสร้างแต่เมื่อคืนครับ พอดีเมื่อคืน ตัว ตึงสายพาน อ่าของตัวนวด นะครับเนาะ มันเสีย ก็พากันไปซื้ออะไร ใกล้จะเพิ่นเปิดให้ครับซื้ออะไรประมาณ สี่ทุ่มกว่าถึงห้าทุ่มประมาณนี้ล่ะ แต่ก็นอนพักผ่อนนะครับเนาะก็เลยบ่ได้ เกี่ยวให้เพิ่นเนี่ยเกี่ยวแล้วเมื่อวานนี่ก็ สองไร่น้อยนะครับกับ ตัวนี้สองข้อง กำลังสิลงไร่นี่ล่ะที่นี่มัน ขาดก่อน ก็เลย ได้ยาแต่ ยาแต่แต่ ประมาณเกือบเที่ยงคืนนะครับยาเมื่อคืน อันนี้ก็เกี่ยวอยู่ บ้านกลาง ตำบลนาแก้ว อำเภอโพนนาแก้วนะครับเนาะจังหวัดสกลนคร อันนี้เริ่มลงเขา ใหญ่เพิ่นแล้วล่ะ เขางั้น ทางพี่เพิ่นเอิ้นเขางั้นเพิ่นเอิ้น เนาะไม่ใช่มีเขาดอ เขาเจ้ากลาง เขางั้น เนาะ ประมาณ สามเขาสามจือนะครับอยู่อยู่ทางบ้านนะครับ อยู่นี่ก็สิมีคน เก็บคันนานะครับเนาะเก็บคันนาเก็บ นะ เป็นงาน <coughs> ที่บ่มีน้ำหมอกนะครับเนาะเมื่อคืนน้ำหมอกก็บ่ตกลมก็ ว่อยๆนะครับเนาะ ก็อากาศก็หนาวๆ ผมก็ นอนอยู่ แอบนอนอยู่เถียง พ่อผู้ใหญ่นะครับเนาะอยู่บ้านกลาง เพิ่น พอดี ว่าแล้ว ช่วงนี้งานมันมันชุ่มนะครับงานมันหลาย มันก็เลย ได้นอนทุ่ง นะเป็นบางมื้อบางมื้อใดลางเทื่อก็มื้อก่อน มื้อวานมื้อวานบ่บ่ดึกครับมื้อวาน ประมาณสี่ถึงห้าทุ่มก็อย่า อ่าบัดทีนี้ มื้อก่อนประมาณ ตีหนึ่ง กว่า นาอยู่นี่ประมาณสามไร่ครับสิเอาออกแต่เช้าเพราะว่าผมจะไป อยู่ทางตำบลนาแก้วบ่ตำบล นะครับเนาะเป็น เพราะว่าเพิ่นเคยเกี่ยวนำปีกาย ก็ต้องไป ไปเก็บงานให้เพิ่น พอดีเพิ่นก็เอิ้นใช้งานอยู่อยู่ประจำเนาะ เราก็ต้องไปเพราะว่ามัน ขาประจำถิ้มบ่ได้นะครับเนาะถ้าถิ้มแล้วมันก็อาจจะ บ่มีงานทางนั้นนะครับลางเทื่อมีงานทางนั้น มีงานทางนาแก้ว อ่าเพิ่นไปติดต่อเขาเจ้า ผมก็เกี่ยวเกี่ยวได้เนาะ ผมก็ไปเกี่ยวงานได้คือกัน จ้ะ มัน เดี๋ยวสิข้าม ไปเวียนเวียนเวียนให้ ไม้ลงไปเก็บให้ใต้ สุดลงมานะครับเนาะให้ ที่สี่บ่ว่ามันมีอยู่ สี่ไร่นะครับเนาะที่เหลือ อืม พาย่างชมบรรยากาศเนาะครับเนาะนี่แหละ บรรยากาศยามเช้านะครับเนาะ อันนี้เหลืออยู่นี่ก็ สิได้เกี่ยวเนาะครับเนาะก็สิประมาณอีกจัก มื้อสองมื้อพู้นล่ะพอดีข้าวเพิ่นเกี่ยวไปรอบก่อนเพิ่นยังบ่ทันได้แห้งเนาะครับเนาะ เมื่อวานก็เกี่ยวนี่แหละครับนี่แถวนี้ ไปจนสุดโพนใหญ่โพนโพนทางหลังพู้น ตอนนี้เพิ่นเฮ็ด เป็นข้าวดอก็เลยบ่ได้เกี่ยวให้เพิ่นเนาะเฮ็ดเป็นข้าวดอ นั่นแหละเพิ่นสิเกี่ยวมือเอาเพิ่นย้าน <coughs> มันปน นะนี่แหละ ก็ เดี๋ยวสิถ่าย อีกนิดหน่อยนะครับเนาะเดี๋ยวก็สิ ไปขึ้นขับแล้วเพราะว่ามื้อนี้งานมันก็ แล่นไกลแหน่งานเร่งแหน่นะครับเนาะ เพราะว่างานแล่นนี่ก็ต้องทำใจ ครับเนาะมันสิได้น้อยไร่ก็ต้อง ยอมรับ นะ เคยได้ยี่สิบไร่ยี่สิบห้าไร่ สามสิบไร่ ได้มื้อละสิบห้าไร่ อันนี้ก็ต้องต้องทำใจเลยว่า เราแล่นงานทางไกลใช้ระยะ เวลาแล่นนะครับเนาะจากเกี่ยว ได้มื้อละสิบ อ่าเกี่ยวจุดนี้ สิบไร่ อ่าย้ายสองหม้องไปอีกตัวนี้สิบไร่ เนาะ บัดทีนี้ย้าย คือย้าย ก็คืออยู่นี่สามไร่ อยู่นู่นสี่ไร่ อยู่นี่ห้าไร่ อ่า ก็ต้องต้องยอมรับในในจุดจุดนั้น เนาะ อ่านี่แหละ บ่แม่นว่าสิต้องตามเป้าคุมื้อนายหน้าสิหาได้ หม้องชุมหม้องงานหลาย ได้หลายไร่หม้องนี้หม้องนี้มันก็ มันก็เป็นไปบ่ได้ เนาะ งานมันก็เริ่มน้อย มันก็เริ่มบางลง อ่า มันก็เลยต้อง ต้องยอมรับเราว่า อ่า ในจุดจุดนี้ เราได้แล่นรถเดิมนี้ อ่า ถ้าเป็น เจ้าของรถเกี่ยวเนาะ ก็ ในหลายหลายคนก็ต้อง ต้องแม่น ต้องเข้าใจ อ่า เพราะว่าผมนี่กำลังเป็น เจ้าของรถเกี่ยวนี่ปีที่สอง นะ ก็แต่งไปหลายอย่างนั่นล่ะครับ <laughs> รถผม ผมก็ บ่ได้แต่งสายพานเนาะ เอาง่ายง่ายคือบ่ได้แต่งสายพานก็คือแต่งแต่ รอบรอบรถ คือจั่งนิ้วกวักข้าวผม อ่า นิ้วกวักข้าวแล้วก็สเตอร์สิบแปดฟันจั่งซี้ของผม อ่า นอกนั้นก็เป็นของเดิมของรถ อ่า แค่มีตู้ อ่า อีกตู้อีกอย่างหนึ่ง เนาะ ตู้อีกอย่างหนึ่งก็ นี่ล่ะ อ่า อยู่ประมาณนี้ อยู่ในสามอย่างก่อน นะ เพราะว่าอย่างอื่นผมก็บ่ได้แต่ง ผมก็บ่ บ่ได้ อ่า เพราะว่าผมก็ต้อง ใช้งวดเนาะ พอดีผมก็ไปเอา เงิน ธอ กอ สอ มาออกเนาะ อ่า นี่ เดี๋ยวผมสิ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ